รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษาสายงานการสอน ประกอบการพิจารณาการเลื่อนเงินเดือนรอบการประเมินครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพเจ้านายสุรศักดิ์ พาโนมัย ครูชำนาญการ เข้ารับราชการเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมระยะเวลา แปด ปี เก้า เดือน องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นำสาระสำคัญ มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดมาปรับประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาผู้เรียนและท้องถิ่น โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะคุณลักษณะประจำวิชาพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ โดยการเลือกใช้สื่อ และเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้แก่หนึ่งสื่อการสอน PowerPoint รายวิชาสังคมศึกษาศาสนา และวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก มีการจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริม และเอื้อต่อการเรียนรู้ส่งเสริมให้ผู้เรียนกระตุ้นความสนใจเพื่อให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิดมีการวัด และการประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง เพื่อปรับปรุงพัฒนาและตัดสินผลการเรียนของผู้เรียนข้าพเจ้าได้อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงามของผู้เรียนและบูรณาการเนื้อหารายวิชาสอดแทรกคุณธรรม ค่านิยมหลัก สิบสอง ประการและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ ด้านที่สอง การส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนเป็นรายวิชาให้เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการคัดกรองนักเรียนการเยี่ยมบ้านนักเรียน โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการชั้นเรียนเช่น ใช้แอปพลิเคชันไลน์กลุ่มประจำชั้นเรียนให้ผู้ปกครองสามารถติดต่อครูได้สะดวกมากยิ่งขึ้น และข้าพเจ้าเข้าร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆ ของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเอง ดังนี้ หนึ่ง เข้าร่วมการประชุมสร้างความรู้ความเข้าใจในการรายงานข้อมูล ด้านการศึกษาของสถานศึกษา สอง เข้าร่วมอบรมพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา และร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนางานตวัดชี้วัดผลลัพธ์ตามมาตรฐานการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ เค อาร์ เอส สาม เข้าร่วมการอบรม ซี ซี ที ออนไลน์ระบบปัจจัยพื้นฐานแคทระบบดูแลและติดตาม การใช้สารเสพติด ในสถานศึกษานิสพอระบบสารสนเทศสภาจังหวัดและ สี่ เป็นวิทยากรเชิงปฏิบัติการโครงการพัฒนานักจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หลักสูตรการเขียนเพื่อพัฒนาทักษะการคิดในห้องเรียน Active Learning หน่วยงานกสศ เป็นวิทยากรค่ายยุวชน คนคุณธรรม ผู้นำเยาวชนไทย หัวใจสตรองหน่วยงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง และเป็นวิทยากรผู้ให้การฝึกอบรมโครงการลูกเสือต้านยาเสพติดในสถานศึกษา หน่วยงานศูนย์ส่งเสริมประสิทธิภาพการศึกษาอำเภอจังหาร นอกจากนี้โรงเรียนบ้านม่วงท่าลาดได้มีการแลกเปลี่ยน เรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี สัปดาห์ละหนึ่งชั่วโมงเพื่อนำข้อมูลที่ได้มาร่วมกันพัฒนาผู้เรียนในลำดับถัดไป รางวัลที่ได้รับมีดังนี้ รางวัลที่เกิดกับโรงเรียน หนึ่ง สถานศึกษา เสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice โรงเรียนขนาดกลางหน่วยงานเขตตรวจราชการที่ สิบสอง สอง สถานศึกษาสีขาวระดับเพชรหน่วยงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด สาม โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste ระดับดีมาก หน่วยงานกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม สี่ องค์กรคุณธรรมระดับคุณธรรม ต้นแบบหน่วยงานคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ห้า โรงเรียนคุณภาพระดับดีหน่วยงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต หนึ่ง หก สถานศึกษาปลอดภัยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่ หก ติดต่อกันหน่วยงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และ เจ็ด บ้านวิทยาศาสตร์น้อยประถมศึกษารอบที่ หนึ่ง หน่วยงานมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา รางวัลที่เกิดกับตนเอง หนึ่ง เป็นวิทยากรอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการพัฒนานักจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สู่การขยายผลพื้นที่ต้นแบบหลักสูตร การเขียนเพื่อพัฒนาทักษะการคิดในห้องเรียน Active Learning ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สอง เป็นวิทยากรแกนนำค่ายยุวชน คนคุณธรรม ผู้นำเยาวชนไทย หัวใจสตรองภายใต้โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สาม เป็นคณะทำงานนำเสนองานวิจัย และจัดทำโครงร่างงานวิจัยรูปแบบการยกระดับการศึกษาของบริษัทภายใต้โครงการ Connex อี ดี ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ เป็นวิทยากรผู้ให้การฝึกอบรมโครงการ ลูกเสือต้านภัยยาเสพติดในสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลที่เกิดกับนักเรียน หนึ่ง เกียรติบัตรเป็นนักเรียนแกนนำค่ายคุณธรรมเด็กหญิงกนกวรรณทีน้ำคำ สอง เกียรติบัตรเป็นนักเรียนแกนนำค่ายคุณธรรมเด็กเด็กหญิงชนาพรพุทธโกมาศ สาม เกียรติบัตรเป็นนักเรียนแกนนำค่ายคุณธรรมเด็กหญิงณชนิชา สงวนรัตน์ สี่ เกียรติบัตร ผ่านการฝึกลูกเสือต้านยาเสพติดเด็กชายธวัชชัย คงพร ห้า เกียรติบัตร ผ่านการฝึกลูกเสือต้านยาเสพติดเด็กชายสุทธิวัฒน์ แวดอุดม องค์ประกอบที่สองการประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษาดังนี้ หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ สอง ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานบริหารทั่วไป สาม รับผิดชอบจัดทำแผนปฏิบัติการโรงเรียน สี่ ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรรักษาความปลอดภัยสถานที่ราชการ ห้า ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันวันศุกร์ หก ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และ เจ็ด ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งอื่นๆที่ได้รับมอบหมายดังนี้ โครงการที่ได้รับผิดชอบ หนึ่ง รับผิดชอบโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพท สอง รับผิดชอบโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ สาม รับผิดชอบโครงการพัฒนาระบบงานสารสนเทศ สี่ รับผิดชอบโครงการสถานศึกษาสีขาว ห้า รับผิดชอบโครงการสถานศึกษาปลอดภัย หก รับผิดชอบโครงการตามน้องกลับห้องเรียน เจ็ด รับผิดชอบโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมนักเรียน แปด รับผิดชอบโครงการโครงการโรงเรียนปลอดขยะ และ เก้า รับผิดชอบผู้ดูแลระบบ Mo Safety Center นิส แคส ซี ซี ที กสศ เอส เอล เอส Safety Thailand อินโฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช การเข้าร่วมกิจกรรมอื่นๆ ภายในโรงเรียนข้าพเจ้าเป็นคณะกรรมการดำเนินงานในกิจกรรม ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมวันเปิดภาคเรียนและประชุมผู้ปกครองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง กิจกรรมเลือกตั้งประธานคณะกรรมการนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม กิจกรรมวันไหว้ครูปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ กิจกรรมค่ายยุวชนคนคุณธรรมปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า กิจกรรมวันสุนทรภู่วันภาษาไทยแห่งชาติ และวันต่อต้านยาเสพติดโลกปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หก กิจกรรมวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา เจ็ด กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ แปด กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการการป้องกัน และระงับอัคคีภัยเบื้องต้นการซ้อมดับเพลิง และการอพยพหนีไฟประจำปีการศึกษา เก้า กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ สิบ กิจกรรมอบรมคุณธรรม จริยธรรมนักเรียน และ สิบเอ็ด กิจกรรมอบรมโครงการส่งเสริมเยาวชนขับขี่ปลอดภัยถูกกฎจราจร องค์ประกอบที่ สาม การประเมินและการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้า ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศและการปกครองระบอบประชาธิปไตย มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดีมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ กล้าคิดกล้าตัดสินใจมีจิตอาสามุ่งประโยชน์ส่วนรวมมุ่งผลสำเร็จของงานปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู เคารพสิทธิมนุษย์คำนึงถึงสิทธิเด็กและยอมรับความแตกต่างของบุคคลยึดถือ และปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพมีวินัย และรักษาวินัยอย่างเคร่งครัด เพื่อให้สำเร็จในการปฏิบัติงานอย่างมีความสุข